เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถือว่าวันนี้อารมณ์ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่แต่การร้องทำพอใช้ได้นะครับวันนี้ถือว่าใช้ได้ control เสียงได้ดี ในส่วนตองนี่เป็นคนที่พี่เนี่ยจำไม่ได้เลยนะพูดจริง จาก 2-3 week ที่ผ่านมาพี่มองไม่เห็นตองแต่วันนี้พี่มองเห็น เปิดมาได้สวยนะครับเปิดมาได้สวยไม่น่าเชื่อก็ มันมีตอนที่เปิดเราอยู่นิ่งๆดีแต่ว่าพอเราเริ่มตะโกนเข้าเพลงเสียจังหวะนะครับแล้วก็การสื่อสารทำได้ดีมีหลุดบ้างบางช่วงนะครับโดยส่วนมากเนี่ยพี่รู้สึกว่าเราจะเสียจังหวะตอนที่เราตะโกนหาคนการขยับตัวยังไม่ธรรมชาติต้องพัฒนาส่วนนี้แต่วันนี้เราเริ่มมีอะไรให้พี่เห็นมากขึ้นแล้วครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับพี่แมวครับ
สวัสดีครับตองและถังนะครับ วันนี้ ขึ้นต้นเนี่ยตองทำได้ดีนะครับแต่ว่าอย่างที่พี่ไก่บอกเมื่อสักครู่พอเริ่มเข้าจังหวะ มีดนตรีพอเริ่ม move เราจะ control เสียงได้ไม่ค่อยดีมันจะมีแกว่งนะครับแล้วก็ ที่ได้ยินชัดคือเวลาขึ้นเสียงหลบเนี่ยเราขึ้นได้ไม่มีพลัง นะครับอันนี้ก็ลองไปฝึกซ้อมดูในเรื่องของการ move ด้วยร้องเพลงด้วยทำไงเสียงจะคงที่นะครับส่วนเรื่องของถังเนี่ย พี่เห็นพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่
เชิญคุณเฟรดครับ
ครับ น้องตองนะครับ น้องตอง ครูคิดว่าเรา ไม่รู้ว่าความตื่นเต้นผสมกับความตั้งใจหรือเปล่ามันดูล้นไปนิดหนึ่งนะครับมันดูล้นไปนิดหนึ่งมันทำให้การควบคุมเสียงในการร้องของเราเนี่ย บางหลายๆท่อนบางท่อนเนี่ยมีปัญหาซึ่งครูคิดว่าเรารู้ตัวอยู่นะครับส่วนน้องถังนะครับออกด้วยคำว่าขอโทษนะฮะ กูรักมึงนะ มันพูดด้วยภาษาแบบนี้เพราะนั้นเราต้องตีความให้ถูกนะครับ ครับ
ขอบคุณครับนั่นเป็นความคิดเห็นของคณะกรรมการ